ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
มาก่อนปึ๊บปึ๊บ
เจิม6จุดจะเป็นเส้าหลิน
ก็สองคน6จุดพอดี
เฮ้ย
มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมือง มีหลานให้แม่
ประโยคคลาสสิกมาก
ใช่ป่ะตกลงต้องพูดว่าไงมีลูกเต็มมีลูกเนี่ยฉันก็เลยเมื่อกี้กำลังปรึกษากันอยู่ว่า
มีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองมีหลานให้แม่อุ้มก็ตามเป๊ะเลยนะหนูไม่กล้าเปลี่ยนบทเลยนะคนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่ใช่ก็ต้องเปลี่ยนดิเพราะนี่เขาบอกว่ามีลูกเต็มหลานบ้านเมืองอะไร
ตอนนั้นหนูทำอะไรอยู่อะ
เขาอาจจะอยากมีลูกอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นแบบเจริญและร่มรื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ใช้ชีวิตคู่ด้วยความเข้าใจ ถ้อยทีถ้อยอาศัย
คู่ด้วยความเข้าใจ
ครอบครัวสุขสันต์ ทุกวันทุกคืนลงให้สมใจ เป็นแบบอย่างให้แม่ลูกให้แก่ลูกหลาน นะ ลูกนะ
จะบอกให้
แล้วก็ส่งให้บอยปุ๊บคืนบอยปุ๊บ ปิดตัวมามองหน้ากันยิ้ม ปุ๊บแล้วก็จับมือกันลุกขึ้นปุ๊บ แท แดแดแด แท แดแดแด ปุ๊บนี่ลุงมายืนปุ๊บทุกคนก็ถวายบังคมไหว้กันปุ๊บ ทรงพระเจริญ ทำไมนั่งอยู่ที่ต้องว่าง ที่ว่างนั่งอยู่ครับพี่
ไม่ใช่ประกวดนางงาม
ได้เพราะเดี๋ยวต้องออกไปนู่นไง
หน่อยหน่อยแล้วเช็ดหน่อย
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย น้ำย้อย
ทิชชู่ดีกว่าไหมคะ
ชูเช็ดหน่อยแล้ว จะชูเช็ดหน่อยจ้า
ที่กะว่าจะเอาเงินเนี่ย
แล้วหันมาแบบคือก็ย้อย
กลัวเขาไม่เห็น
หายแม่
หลับอยู่
ยกมานี่
โอ้ยไอ้ของมันเริ่มโอ้ยถึงแล้วไหมครับพนิดา
ถึงแล้วไหมครับพนิดา
พระธิดา ตื่นไหมคะ ถึงแล้วไหมคะ โอ้ยรีบลงมาได้แล้วไหมคะ
ลง
อ๋อ พระธิดา ถึงแล้วเหรอพูดก่อน ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ไหมคะพระธิดารีบมาเด็ดลงมาจากหลังแล้วจะหนีได้แล้วไหมคะหลังจะหักแล้ว พระธิดาไหมคะ พระธิดา รอเขาก่อนนะรอพุ่งกลับไปก่อนนะ รอพุ่งกลับก่อนนะเนาะรอพร้อมเนาะ คือพร้อมตลอดอ่ะ พระธิดาไหมคะพระธิดา ตื่นได้แล้วไหมคะ พวกเราน่ะมาถึงแล้วไหมคะ
ฮะ ถึงแล้วเหรอ
ใช่ไหมคะแต่ตอนเนี้ยเด็ดลงหลังๆรับระหมีก่อนเลยไหมคะ รับระหมีหลังจะหักแล้วไหมคะ กินออกแล้วไหมคะ
เข้าไปแย่เลย
เข้าไปแย่เข้าไปแย่
ให้มันผม
เล่นเล่น
เล่น มองให้แล้วก็มองตัวเองอ่ะ
ไงมี่ดีไหม
โอเด่นนะสิ
พระธิดา ก็ไฟอะไรวะ
ก็ไฟด้านอะไรเลย
ไม่ใช่ แหมพระธิดาขอประทานอภัยไปครับพระธิดา ก็ไฟร้อนในตัวแล้วสมีมันแรง ไม่ได้ออกมานานเพคะ จะยุบใส่นะเพคะพระธิดา
3 2
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไอ้เจ้าของเผลอเหรอ ไอ้
หาใครอยู่เหรอ
เร็วๆนะครับอย่าช้าอะไรต่อ
หาใครอยู่เหรอ เห็นหลบๆซ่อนๆอยู่นานละ
ด้อมๆมอง
เห็นด้อมๆมองๆอยู่นานละ
คือว่า
ร้อนหนาที่ท่านโกสุมเดี๋ยวก็โดนจับได้เหรอ วีโอวีโอ
ร้อนหรือ เหงื่อเยอะเชียว ว่าแต่ นางเป็นนางกำนัลคนใหม่ใช่ไหม ไม่คุ้นหน้าเลย
เพคะ เจ้าค่ะ
ปึ๊บปึ๊บแล้วบิดมือแล้ว ปั๊บ ตบเปี้ยง
ชอบ จะรั่วๆหน่อย จะชื้นหน่อย
แล้วบิดลงนี่ปุ๊บเปียงลงนี่ปุ๊บ
เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใคร
เจ้า เฮ้ยเจ้า
เฮ้ย
นี่ ปั๊บ
ไม่ได้
ไม่ใช่เราก็หลอกเฉยๆเงื้อสูงๆหน่อยเอ้ย เอ้ยเอ้ยปึ๊บบิดมานี่ปั๊บ
แล้วก็จะตบอีกที จะตบ
โอ้ใส่ดิ
ต้องเร็วนะตรงนี้พอคว้า
แล้วก็หลบหน้า
ปิดลงมาเลยปุ๊บ
เจ้าเป็นใคร
นี่กระโดดทุบไปเลยแบบ ปึ๊บแล้วก็เงื้อมาอีกทีปั๊บ เฮ้ยปั๊บจับปั๊บ บิด นี่ปึ๊บมือนี่ปั๊บ ปึ๊บแล้วดึงเข้ามาก่อนไว้หน่อย
เฮ้ย ปล่อยนะ
ทำอะไรนะ
ทำอะไรนะ
ทำอะไรนะเออ
ทำอะไร
เอ้ย ได้มือประมาณรูปไว้ปึ๊บปึ๊บ
ปล่อยแล้วนะ มาสู้กันตัวต่อตัวสิ
สะบัดแล้วก็ไปเอามีด เฮ้ย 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 อี เฮ้ย อะไร อีกรอบหนึ่ง
อ๋อยังไม่หยิบพอสะบัดออก
โอ้โห ถ้าพลาดขึ้นมานะครับ งานนี้ เลือดอาบ ชิงข้าวซะหมดเลย นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำการแสดงนะครับ ไม่เชื่อ ท่านผู้ชมไม่เชื่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการแสดง ลองเฉือนเนื้อตัวดู เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยทำไมเป็นนางยักษ์แล้วอ่ะ
เราบอกตัวไง
แล้วจริงๆเราเป็นนางยักษ์ป่ะ
ไม่ได้เป็น
เราเป็นอะไร
เราเป็นคนสวย
ก็แล้วเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นนักที่อยู่แบบอะไรนะ
ในบทไม่รู้ว่าเป็นยักษ์แต่ว่ารู้ว่าเป็นคนสวย
ลืมบทเลยอ่ะ
นี่เจ้า
ตัด สี่หน้ามิดหน้ามิด
โอ้ย
วายอ่ะ
ใครเห็นเขาก็หนีไปหมด
ใครเห็นเขาก็หนีไปหมดขวัญหนีพี่
ไหน
ไม่มี
หนีเขาต้องหนีไปหมดแค่นั้นเนาะแค่นี้เขาต้อง
อะไร
มีอันนึงอะขวัญหนีที่ฟอร์มไม่ใช่แบบนี้เนาะคนละอันนะ
อะไร
แต่มาจากวายใครหนีเขาก็หนีไปหมด แล้วหนูก็ไป
จะไปไหน
แล้วน่าจะไปไหน
ก็จะไปดูนะสิแม่
รองเท้าไปด้วยหยิบคว้าปุ๊บ หยิบปุ๊บอยู่เรื่องนี้หยิบปุ๊บเอ้าจะไปไหน
เอ้าจะไปไหน
คว้าก่อนจะไปไหน
ไหน
อย่ารีบไปดินี่พูดให้หมดก่อนเมื่อกี้รองเท้าก่อนแล้วจะไป
หยิบรองเท้าหนูก็ใส่ขึ้นมานะ
จะใส่แล้วก่อนทำไมแล้วมันก็จะมันบดก่อนเฮ้ย ก็บอกให้ถือก่อนได้ไหมเรา
ได้ครับ
หยิบปุ๊บจะไปเอาแล้วนั่นจะไป
เฮ้ยจะไปครับ
เราจะไปไหน
ก็ตามไปดูนะสิแม่
จะรออะไรล่ะ
จะรออะไรแล้วแล้วก็ไปใส่รองเท้าไปด้วยวิ่งไปด้วย
เดี๋ยวเข้าไปด้วย
ใส่รองเท้าไปด้วย
ติดตลกยังไงดีอะ
ไฟไหม้ครัวแล้วแม่
ใส่รองเท้าไปด้วยอะ
ก็หลุด
แค่นั้นแหละเธอ
ทำท่าใส่ไปก็ไปด้วยก็หลุดไปแล้ว
หน้าจะป่องเลยนะ
ของ